สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะขอย้อนเวลานั่ง Time Machine กลับไปหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะไปดูกันครับว่า โอ้โห ผู้เล่นที่เรียกว่าเราจดจำเขาในสีเสื้อของ Chicago Bulls ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะต้องมาห้ำหั่นกันเอง เฮ้ย แล้วในศึกนัดเนี้ยใครจะชนะไปนะครับ คนที่ผมพูดคือทางด้านของ Michael Jordan นะฮะ เอ็ม เจ แล้วก็ทางด้านของ Scottie Pippen นั่นเองนะครับ ที่ต้องกลับมาเจอกันนะ ในการที่ทั้งสองคนนี้ไม่ได้อยู่ Chicago Bulls แล้ว ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนเจอกันนะครับ และเป็นครั้งเดียวเท่านั้นที่ทั้งคู่เนี่ยได้เล่นโดยแบบที่ต้องเผชิญหน้ากัน เพราะฉะนั้นบทสรุปของเกมนี้จะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมในคลิปคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราเยอะๆด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาดูแล้ว อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ ทีนี้เราต้องมาเท้าความกันก่อนนะครับ ว่าทำไมทั้งคู่นี้ถึงได้เจอกันเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นถูกไหมการที่สองคนนี้เจอกันนะครับ มันคือช่วงที่ทางด้านของ Michael Jordan เล่นอยู่ที่วอชิงตันวิซาร์ดและทางด้านของ Scottie Pippen นะครับ เล่นอยู่ที่ทางด้าน Portland Trail Blazers นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยจะเจอกัน สอง ครั้งถูกไหม เพราะว่ามันต่างสายกันเนาะฝั่ง East กับฝั่ง West นะครับ ทีนี้ในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง เนี่ยนะครับทางด้านของ Portland Trail Blazers ไม่ได้เล่นกับวิซาร์ดที่มีจอแดนอยู่ในทีมนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าทางด้านของ Michael Jordan เนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับ แล้วบาดเจ็บไป สิบสอง เกมเนาะ ซึ่งไอ้ สิบสอง เกมที่ทางด้านของ Michael Jordan พลาดไปเนี่ยครับ ในตารางการแข่งขันเนี่ยมันมี Portland Trail Blazers อยู่ถึง สอง นัดเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายหรือว่าโชคดีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเอาแน่ๆมันคือโชคร้ายสำหรับแฟนๆ Basketball ในตอนนั้น เพราะว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสที่จะได้เห็นจอแดน versus Pippen แล้วอะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดสักทีนะครับ จนมากระทั่งในปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม นะครับ ในเจอกันครั้งแรกนะครับ ระหว่างพิปเพนกับจอแดนมันก็เกิดขึ้นจนได้ ถูกไหม แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยครับ นี่มันคือครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่านัดที่สองเนี่ยครับ ทางด้านของพิปเพนเนี่ยที่เล่นให้กับ Portland Trail Blazers โดนพักฮะ ก็คือโดนพักการเล่น คือไม่ไม่ได้หมายถึงว่า เอ้ย นายทำผิดวินัยนะ แต่ว่าเหมือนทีมเนี่ยอยากให้สกอตตี้พิพเพนได้พักนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสกอตตี้พิพเพนก็อายุล่อเข้าไป สามสิบเจ็ด แล้วนะ จะเล่นให้แบบโอ้โห เยอะแยะมากมายติดต่อกันก็คงจะไม่ไหวนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าไอ้เกมที่สองที่มีสิทธิ์ว่าทางด้านของจอแดนจะต้องเจอกับพิพเพนเนี่ย ทางด้านของพิพเพนพักอยู่ครับ เลยไม่สามารถลงเล่นได้ เนี่ยครับ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทางด้านของจอแดนกับพิพเพนเนี่ย เจอกันระหว่างวอชิงตันวิซาร์ดกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ย้อนกลับไปในเกมเกมนั้นครับทางด้านของสกอตตี้พิพเพนเนี่ยเรียกได้ว่ามีค่ำคืนที่หนึ่งในค่ำคืนที่ดีที่สุดดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะในการเล่นในปีนั้นหรือว่าซีซั่นนั้นให้กับพอร์ตแลนด์เลย แกทำไป สิบสี่ แต้มนะครับ เจ็ด rebound ห้า assist นะครับให้กับ Portland Trail Blazers เนาะถ้าถามว่าดีแค่ไหนก็ต้องบอกว่าดีจนถึงขนาดที่ว่าเป็นคนที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดนะครับในเกมเกมนี้เลยทีเดียว คู่กับทางด้านของเดเร็กแอนเดอร์สันซึ่งเดเร็กแอนเดอร์สันเนี่ยก็ทำไป สิบสี่ แต้มเหมือนกันนะครับทางด้านของพิพเพนเนี่ยยิงลงไป หก ลูกนะครับจากการยิง เจ็ด ลูก เรียกได้ว่าการยิงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆในเกมนั้นนะครับแล้วก็แกเนี่ยเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเอง แต่ว่าก็สามารถทำ team high ในการทำแต้มได้แล้ว เพราะฉะนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ จนจอแดนเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยนะครับหลังจากจบเกมว่าผมรู้จักพิพเพนดีนะและผมก็รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะออกมาและต้องการจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็คือคำชมจากเพื่อนร่วมทีมเก่าเนาะ ส่วนหลังเกมเนี่ยครับทางด้านของสกอตตี้พิพเพนนะครับก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่า ผมรู้สึกว่าผมพร้อมกับเกมนี้มากกว่าหลายๆเกมนะครับเพราะรู้ดีครับว่าคนที่เป็นคนดูหรือว่าแฟนๆ NBA เนี่ยมองมาถึงเกมนี้ยังไงเนาะเขามีความตั้งใจที่อยากจะดูการที่เขาเนี่ยต้องเจอกับจอแดนนะครับแล้วเขาเนี่ยก็อยากที่จะตอบรับความคาดหวังนั้นให้ได้มากที่สุดนะอันนี้คือในมุมมองของพิพเพนนะครับส่วนทางด้านของ Michael Jordan เนี่ยครับก็ได้ไป สิบสี่ แต้มเท่ากับพิพเพนเนี่ยครับยิง field goal ไป สิบ ลูกนะแล้วก็ลงไปถึง หก ลูกด้วยกัน แล้วก็บวก free throw ไปอีก สอง ลูกนะครับในการเล่น ยี่สิบแปด นาทีนะครับซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ใกล้เคียงกับทางด้านของสกอตตี้พิพเพนมากๆนะซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยจอแดนยังมี ห้า rebound หนึ่ง assist แล้วก็ หนึ่ง steal บวกกับอีก หนึ่ง บล็อกด้วยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ในเกมเกมนี้เนี่ยทางด้านของ Michael Jordan ต้องเป็นฝ่ายแพ้ไปหรือเอาง่ายๆคือทางด้านของวอชิงตันวิสาเนี่ยแหละครับที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในเกมนี้เนาะแล้วพอผลสรุปออกมาเนี่ยครับในเกมนั้นก็เป็นทางด้านของสกอตตี้พิพเพนกับ Portland Trail Blazers เนี่ยครับที่สามารถชนะไปได้ เก้าสิบแปด ต่อ เจ็ดสิบเก้า คะแนนนะซึ่งถ้าไปดูdetail ในเกมนั้นเนี่ยทางด้านของวอชิงตันวิสาคือโอ้โหแพ้ในหลากหลายหมวดหมู่มากๆนะการทำแต้มใต้แป้นนะครับหรือว่า in the paint เนี่ยเอาง่ายๆเลยไม่ใช่ restricted area นะทางด้านของ Portland Trail Blazers ทำไปได้ถึง ห้าสิบ แต้มนะครับเนาะส่วนทางด้านของ Washington Wizards ทำได้แค่ ยี่สิบแปด แต้มเท่านั้นรวมถึงนะครับการทำ ยี่สิบ แต้มนะของ Portland Trail Blazers จาก Fast Break แต่ว่าทางด้านของ Washington Wizards เนี่ยทำได้ไปเพียง แปด แต้มเท่านั้นนะครับจาก Fast Break เนาะซึ่งจริงๆเนี่ยแต้มอ่ะมันก็เริ่มห่างตั้งแต่quarter แรกเลยครับที่ทางด้านของ Portland เนี่ยนำไปถึง สิบเอ็ด แต้มนะและหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของ Washington Wizards ก็ไม่สามารถไล่ลงมาเหลือเลขหลักเดียวได้เลยนะครับส่วนถ้าใครอยากรู้action นี่นะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยโอ้โหจะ เป็น main matchup กันหรือเปล่า จะต้องมาเจอกันมากแค่ไหนก็ต้องบอกเลยครับว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้เล่น one on one ใส่กันเยอะขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าหายากเลยดีกว่าครับในเกมเกมนี้เนาะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แทนที่จะมาเจอ one on one กันในสนามใช่ป่ะใน play แต่ละ play แต่กลับกลายเป็นว่าอ่ะหยอกล้อเล่นกันมีการพูดคุยกันระหว่างเกมไปมาครับ แล้วก็มีช็อตที่แบบว่าเออไปแย่งบอลกันด้วยนะในช่วง quarter ที่ สาม นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากหรือว่าไม่ได้มีช็อตที่โอ้โหต้องปะทะฝีมือกันมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันก็ออกจะโหลดไปทางทางด้านของ Portland Trail Blazers ซะมากกว่า จนในช่วง quarter ที่ สี่ เนี่ยนะครับ ก็ทั้งพิพเพนแล้วก็ทั้งจอแดนเนี่ยก็ไม่ได้มีใครลงเล่นใน quarter นี้นะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยมันเริ่มห่างแล้วนั่นเองเนาะ แล้วในเกมเกมนี้ที่ Portland Trail Blazers สามารถชนะไปได้เนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเพื่อนร่วมทีมในเกมนั้นของ Pippen เนี่ยดูดีกว่าจริงๆครับ ทั้งทางด้าน big man อย่างเดลเดวิสแล้วก็อาริดัสซาโบนิสเนี่ยนะครับ ก็ช่วยทางด้านของ Pippen ได้ดีเนาะ ทางด้านของ Pippen ก็เหมือนเป็น point forward เบาๆนะครับ ก็มีการตั้งบอลที่แกใช่ไหมมีการถือบอล มีการส่ง flashy pass เหมือนในสมัยที่แกเล่นกับจอแดนนะครับ ในขณะที่จอแดนเนี่ยก็ได้แต่เอามือเท้าเอวนะ แล้วก็เซ็งกับการเล่นเกมรับของทีมตัวเองอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยจริงๆที่ทางด้านของสกอตตี้พิพเพนได้เจอกับทางด้านของ Michael Jordan ในฐานะคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งผลสรุปเกมนี้ก็ออกมากันที่พอร์ตแลนด์หรือว่าพิพเพนชนะไปนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ช่วยกด sub ให้ถึง หมื่น เร็วๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีฮะ